เราจะได้มาพูดคุยกับข้าราชการพลเรือนดีเด่นแล้วก็เป็นข้าราชการตัวอย่างได้รับรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
ผู้ที่จะมารวมแลกกับเราวันนี้ค่ะคุณดวงแค่สติตรงพนักงานช่วยเหลือคนไข้โซ่สามโรงพยาบาลเทพาจังหวัด songkhla ค่ะตอนนี้นั่งกับเราอยู่ในการเราด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอืม
ค่ะ
นี่นะคะ
เขาเรียกสั้นๆว่าพีอีก็แล้วกัน
ใช่แล้วก็ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ก่อนอื่นถามพี่อีก่อนเลยค่ะว่าเราเนี่ยมาเริ่มรับรับราชการได้พันผือคะ
อ๋อครั้งแรกที่พี่ได้บรรจุนะคะบรรจุเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะคะตอนนี้ก็คืออ่ายี่สิบห้า
ค่ะ
ยี่สิบเก้าปีแล้วนะคะที่พี่
โอ
ค่ะ
บรรจุมาแล้วก็อ่าได้บรรจุครั้งแรกในตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้นะคะ
้ ค่ะ
อืม
แล้วก็บรรจุครั้งแรกที่โรงพยาบาลเทพาเนี่ยค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะก็คืออ่าบรรจุในตำแหน่งตอนนี้ตำแหน่งของพี่เปลี่ยนเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้ระดับซสามนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเทพาเหมือนเดิมนะคะ
อืม
โอ้นี่ แค่จะสามสิบปีแล้วยังอีกปีเดียวก็ครบสามสิบปีแล้วอ่ะ
ใช่แล้วค่ะทำไมถึงเลือกอาชีพข้าราชการคะแล้วก็อยู่ในของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
ค่ะเอ่ออาชีพข้าราชการนี่เป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเออเออเราอยากจะรับราชการนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่ออย่างหนึ่งที่พี่ที่พี่ชอบก็คือพี่ชอบให้บริการนะคะได้บริการกับคนไข้ได้บริการ
อืม
อืม
กับประชาชนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ
อืม
อืมนี่ต้องถามว่าจริงๆเนี่ยอาชีพสำหรับการบรรจุเป็นข้าราชการเนี่ยมันมีหลากหลายอาชีพ่แต่ทำไมพี่อี้ถึงเลือกในการที่จะมาเป็น
ใช
อืม
ผู้ช่วยเหลือคนขายคะ
อ่า อ่าผู้ใจเลือกคนไข้นี่ก็คือมันกับว่าเราได้ดูแลดูแลคนไข้ดูแลประชาชน
อืม
เราดูแลคนไข้เนี่ยเรามีความภูมิใจนะคะเราดูแลเขาเหมือนกับญาติเราทุกคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเลยนะคะก็คือ
อืม
อืม
ดูแลให้เปรียบเสมือนญาติของเราเราต้องการให้ญาติเราได้รับการบริการพันผือเราต้องทำพนันนะคะ
ค่
ค่ะ
อืมแล้วถ้าเล่นถึงความท้าทายของหน้าที่งานความรับผิดชอบเนี่ยมันมีความท้าทายมากน้อยแค่ไหนคะหน้าที่หลักๆเราต้องทำอะไรเป็นผือบางคะ
ะ
หน้าที่หลักๆของพี่ใช่ไหมคะก็คือ
ค่ะ
อ่าพี่เนี่ยจะจะมาทำงานตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะคะ
อืม
อืม
อ่ามาก่อนเวลาตลอดเลยไม่เคยมาสายนะคะทำงานแล้วก็อ่าพี่นี่จะดูแลด้านหน้าก็คืออยู่ปฏิบัติงานที่ห้องบัตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คนแรกที่คนไข้จะต้องมาเจอก็คือมาเจอพี่ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ่า
อืม
แล้วก็พี่ก็ได้แนะนำคนไข้ว่าเออเนี่ยจุดบริการอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็เอ่อดูแลเรื่องสิทธิ์ให้คนไข้ด้วยค่ะ
อื ม
นอกจากเรื่องสิทธิ์แล้วก็คือต้องดูแลเรื่องเกี่ยวกับ รายได้ของโรงพยาบาลก็คือ ถูกสิทธิ์แต่มาโรงพยาบาลเนี่ยจะได้รับการออเทนนะคะออเทนก็คือยืนยันสิทธิ์นะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเกิดว่ามันหลุดออกไปเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเบิกได้ถึงตรงนี้พี่ก็ดูดูแลตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ การดูแลเรื่องเกี่ยวกับ ใบชันสูตรพลิกศพของของของคนที่ว่าเสียชีวิตแล้วค่ะกับตำรวจนะคะเราต้องประสานสัมพันธ์กับตำรวจด้วยภาคีเครือข่ายอะค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ได้มีการออกไปเยี่ยมบ้านนะคะไปเยี่ยมบ้านช่วงบ่ายเนี่ยเราจะออกไปเยี่ยมบ้านไปกับทีมเยี่ยมบ้านนะคะได้อยู่ในทีมเยี่ยมบ้านด้วยแล้วก็
อืม อืม
เราลงไปดูแลคนไข้ที่ที่ที่หมู่บ้านในในบ้านนะคะว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรามั่งเหมือนตอนตอนที่คนไข้พ่อว่าระยะสุดท้ายดูแลคนไข้ระยะสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขามีปัญหาที่บ้านในพะเนียค่ะเขา เหมือนกับว่าเวลาเขาจะมาโรงพยาบาลสมมติแต่ละคนเนี่ยจะต้องใช้ ออกซิเจนใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ การที่เขามาอยู่โรงพยาบาลนานๆเนี่ยมันจะทำให้เขาแบบที่บ้านไม่มีคนดูแลต่อค่ะบางบ้านที่เขา
อื ม
ที่เขาลำบากอะไรพะเนียค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมู่พี่ก็ลงไปแล่นานางานว่าเออเขาต้องการความช่วยเหลือได้มั่ง
ค่ะ
ก็ไปเจอว่าเออเวลามาเปลี่ยนถังออกซิเจนเนี่ยเราจะต้องมีช่องทางให้เขาเพื่อที่จะได้รวดเร็วและเขาจะได้กลับไปบ้านได้เร็วอะค่ะ
อืม
อื
อื
อ่านั่น
ม
ม
แหละค่ะแล้วก็ ลงไปเยี่ยมบ้านเพราะว่าเราดูแลคนไข้ตรงนี้ได้อ่า เหมือนกับเป็นญาติเลยอะค่ะ
ค่ะ
พอตอนหลังพี่ก็มีจิตอาสาในการที่ว่า ออกไปช่วยจัดดอกไม้หน้าหีบศพพอเขาเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จึงได้ลดค่าใช้จ่ายตรงนี้กับคนไข้ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับญาติเจ้าหน้าที่อะไรพวกนี้ค่ะเราก็ออกไปช่วยจัดดอกไม้หน้าหีบศพให้ด้วยค่ะ
อืม
สิ่งที่ได้ตอบแทนก็คือเหมือนกับว่าขอบคุณพี่ก็รู้สึกว่าเออปลื้มปลื้มนะคะแค่คำขอบคุณเนี่ยเราจะแบบ เออสิ่งแบบชอบมาก มันมันเป็นความภูมิใจที่เราชอบบริการอยู่แล้วค่ะ
อืมมีภาพที่เห็นคือหลายคนอาจจะมองว่าการเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้เนี่ยอาจจะ
อืม
ใช่ค่ะ
ต้องช่วยเหลือเพียงแค่เออพอใน
เฉพาะในโรงพยาบาล
ไม่ค่ะ
โรงพยาบาลอย่างเดียวจริงๆคือ
ไม่เนาะ
ต้องต้องออกไปข้างนอกด้วยค่ะแล้วก็
อืม
เออ
เวลาพี่ออกไปเนี่ยพี่จะออกทางในและนอกเวลาราชการด้วยนะคะก็คือ
อื ม
เหมือนกับว่าคนไข้ระยะสุดท้ายเนี่ยบางที่ยาเขาหมดในพนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ก็เป็นพี่ก็จะอาสาแล้วก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวหลังเลิกงานเนี่ยพี่จะเอาไปให้เองอะไรพวกนี้ค่ะ
อื
อืมอืม
ม
จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเราไม่คิดนะว่าเราจะได้ได้ได้ลบมาเขาหาตัวเรานะคะ
อืม
เราให้เขาไปแค่ฮิตเดียวแต่สิ่งที่เราได้ลบมามากกว่าที่เราให้แล้ว
อ
อืมอย่างเหมื
อืม
ืม
อนผีบอกตั้งแต่แรกว่าการดูแลคนไข้ของผีทุกคนคือ
ค่ะ
ข้อเดียวคือทำเสมือนว่าเขาเป็นคนในครอบครัว
ใช่ค่ะใช่
ใช
ดูแลแบบตลอดช่วงระยะเวลาถึงแม้ว่าอยู่ในโรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดรอบบานไปยังต้องรักษาต่อผีก็ยังวนเวียนไปดูแลอยู่
่
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆ
อืม
ที่นี่แน่นอนว่าการทำงานมันน่าจะมีเรื่องของปัญหาหรือว่าความกดดันแน่นอนและพี่มีหลักอะไรในการทำงานเพื่อจะให้ผ่านพ้นช่วงระยะเวลากดดันหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆข้ามไปได้นะคะ
อืม เอ่อ เอ่อการทำงานทุกคนมันก็ต้องมีอุปสรรคมั่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราจะต้องเราจะต้องใช้หลักของศาสนามาช่วยก็คือมันก็เราต้องมีสตินะคะ
อืม
อืม
แล้วก็พอเกิดปัญหานี้เราต้องมีความอดทนด้วย
ค่ะ
อืม
อดทนแล้วก็เออเราต้อง เอ่อคิดว่าเออเอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะแล้วก็แล้วก็นำปัญหาที่มันเป็นอยู่อะค่ะมาแล้วก็มาทบทวนแล้วก็หาทางแก้ไขมันจะเป็นโอกาสพัฒนางานของเราด้วยอะค่ะ
ค่ะ อ
อืื
ม
อย่างอย่างเช่นตัวอย่างนะคะที่ผ่านมาเนี่ย
มนี่ ค่ะ
พี่ได้ดูแลคนไข้โรงพยาบาลสนามตอนช่วงโควิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารนะคะพี่ไม่ได้ไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
ไม่ได้เป็นภาคสนาม
เกี่ยวกับเรื่องอาหารชายค่ะแต่ว่าพี่ต้องลงไปหมอบอกว่าเออเนี่ย
อ่า
ให้พี่ช่วยดูแลเรื่องอาหารของคนไข้โรงพยาบาลสนามซึ่งตอนนั้นคนไข้ของเรา
เยอะมากนะ
เกือบพันคนใช่ค่ะ
ใช่
เกือบพันคนปัญหามันก็มีมากอยู่แล้วนั่นก็คือเทเทเทเป็นปัญหาให้พี่แบบพี่ก็เครียดเหมือนกันนะคะตอนช่วงแรกๆก็คือคนเทไปจ้างในเมืองอะค่ะไป
อืม
อืม
จ้างในเมืองถึงเขาบริบทของคนเทพาเนี่ยเขาจะกินข้าวย่ำใช่ไหมคะอ่า
อ่า
ตอนหัวเช้าเนี่ยคนไข้จะได้รับอาหารก็คือข้าวย่ำคนในเมืองก็ไม่สามารถจะทานได้เขาก็เขาก็แบบว่าเขาก็เหมือนกับร้องเรียนอะไรแบบ
อ๋
อ๋อ
นี้ค่ะแล้วก็พี่ก็
อ
ก็พี่ก็คิดว่าเออจะเอาปัญหานี้มาแก้พี่พี่ก็เลยแก้โดยการที่ว่าแต่ละตึกในเรานั้นมีภาคีเครือข่ายดีนะคะก็คือมีค่ายลพบุรีราเมศเนี่ยค่ะที่
ค่ะ อ่า
อืม
ที่ทำเป็นโรงพยาบาลสนามให้กับเราแล้วก็ แยกเป็นตึกเป็นตึกใช่ไหมคะถึงกับที่นี่มันจะมีไล่กลุ่มของตึกอยู่อะค่ะแล้วก็พ
ค่ะ อืมี่
ก็เข้าไปในไล่กลุ่มของตึกแล้วก็ ไปแนะนำตัวว่าเออเราเป็นคนดูแลเรื่องอาหารใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ให้แต่ละคนเนี่ยต้องการอาหารประเภทไหนให้
ให้แจงมาเลย
ให้ ให้แจ้งมาเลยแล้วก็แล้วก็พี่จะทำได้ก็คือเหมือนกับว่าต้องสรุปมาให้ว่าเออมันไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนได้ทุกคนแต่เราจะแลจำนวนที่มากที่สุดแล้ว
อืม
อืม
ก็พอช่วงหลังก็ไม่พบปัญหาอะไรแล้วค่ะเพราะว่าทุกคนเขาก็เขาก็กำหนดขึ้นมาเองใช่ค่ะ
เข้าใจ อื
อ๋อนี่คือ
ค่ะนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่ว่าแก้ปัญหานะคะ
มนี่
พอแก้ปัญหาได้ทุกคนพึงพอใจเราก็
อืมนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
รู้สึกโล่งใจแล้วก็ว้างไปที่ที่ทุกคนพึงพอใจกับกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปครั้งนั้น
ใช่ค่ะ อืม ทีนี้พี่อีกค่ะถ้าเล่นถึงในส่วนในส่วนของการครองตัวครองคนแล้วก็ครองงานเนี่ยให้มันเกิดความสมดุลมากที่สุดเนี่ยในส่วนนี้เราทำมันหรือค่ะ
อ่า การคล่องตนของคนของงานนะคะก็คือเรานำหลักของศาสนาค่ะมาช่วยแล้วก็อยู่ในกฎระเบียบวินัยของโรงพยาบาลแล้วก็ข้อกฎหมายแล้วก็นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ เราต้องดูแล น้องๆโดย โดยโดยจิตที่เมตตานะคะก็คือมีความเมตตาให้กับน้องๆแล้วก็รู้จักการเสียสละนะคะในการ
ค่ะ
ค่ะ
ทำงานแล้วก็ ทำงานในประสบทำงานตัวเองให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จเพื่อที่ ทางตัวเองแล้วก็งานงานแล้วก็องค์กรนะคะค
อ
อืมืนี่
่ะ
ม
นะคะที่นี่อยากจะให้พี่อีได้ลาวสักคิดว่าในชีวิตการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกพันผือบางคะเพราะว่าเราไม่ใช่เป็นแค่พยาบาลที่ช่วยเหลือคนไข้ยังเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลแล้วก็พัฒนาพวกเขาด้วยรู้สึกพันผือบางคะ
ค่ะ
อืม รู้สึกภูมิใจนะคะที่ที่ได้ทำงานตรงนี้ก็คือเหมือนกับว่า เราได้ ได้ช่วย ได้ช่วยคนที่ว่าเข้ามาในโรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วก็แล้วก็ให้บริการเขาแล้วก็ได้ เหมือนกับแต่ละคนที่เข้ามาเขาก็มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหม
อืมแตกต่าง
อืม
รู้สึกว่ามันเจ็บปวดใจค่ะแล้วก็
กันไป อืม
ก็แค่ได้ ตอนนี้พี่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเหมือนกับว่าครึ่งโรงพยาบาลครึ่งครึ่งเทพาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นญาติพี่อีหมดแล้วเพราะแต่ละคนที่ไปโรงพยาบาลก็จะเรียกพี่อีปาอีอะไรพวกนี้อืมนั่นแหละเออเราต้องมีเราต้องมีความจริงใจอะค่ะแล้วก็ดูแลเขาให้ดีที่สุดเอ่อเหมือนกับว่าเขาร้องขออะไรมาเนี่ยเราต้องต้องแล่ตั้งแต่ตอนจนจบกระบวนการนะคะ
ค่ะ อ่า
อืม
ไม่ใช่ว่าแค่มาถามแล้วก็เออชี้ไปแค่ตรงนั้นไม่ได้เราต้องดูแลหมดจนจบกระบวนการเลยค่ะ
จอบ อืมนี่อย่างที่พี่อีบอกเมื่อกี้ว่าถ้าหากว่าคนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยคือคนแรกที่จะได้พบก็คือพี่อีพอต้องเราต้องไปห้องบัตรก่อนอืม
อืมนี่ ใช่ ต้องถามประวัติต้องแล่เรื่องของสิทธิ์การรักษารวมไปถึงเรื่องของแนวทางการรักษาก่อนจะส่งต่อไปในส่วนของต่างๆอีกอย่างหนึ่งพี่บอกว่านอกเหนือจากเราต้องดูแลคนในโรงพยาบาลแล้วเวลาเราออกไปดูแลช่วยเหลืออย่างผู้ป่วยที่บ้านหรือว่าไปช่วยเรื่องของการพัฒนาการคนที่อยู่ที่บ้านตามชุมชนเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
รู้สึกพันผือบางคะที่เขารู้สึกว่าตอบรับแล้วก็มีเรื่องของการพัฒนาการที่ดีขึ้น
ค่ะ อืมเออ บางครั้งเอ่อ พี่นั้นได้ประสบการณ์จากแม่นะคะ
ค่ะ
อืม
แม่พี่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็เหมือนกับว่าเวลาแกไปใช้แสงอะไรพวกนี้ค่ะแกจะ
อืม
แบบว่าไปถึงพนีเขาแกจะมีความรู้สึกว่าเออช่วงหลังแกจะเจ็บปวดอะไรพวกนี้เราได้ประสบการณ์จากตรงนี้ค่ะที่
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ลงไปดูแลคนไข้ที่ในชุมชนก็คือพ่อเขาเริ่มใช้แสงเราจะบอกเลยว่าเออเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่า ช่วงหลังที่ว่าแม่บอกว่าไม่ไหวอะไรพวกนี้เราเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะมามาเล่ามาบอกให้คนไข้ว่าเออจะเจออะไรมั่งอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็การเตรียมตัวที่ว่า คนที่เป็นมะเร็งนี่ไม่รู้จะไปได้ในวันไหนอะค่ะ
ค่ะ
เราจะบอกเรื่องการเตรียมตัวให้เขาว่าเออเตรียมตัวพันปลือที่จะที่จะดูแลตัวเองแล้วก็เรามีอะไรที่ ที่นั่นที่ว่าแบบอะไรที่อยากจะทำใจอยากจะบอกอะไรพวกนี้นะคะอ่าเหมือนแม่พี่แม่พี่จะเตรียมหมดเลยนะคะก็คือเรื่องรูปถ่ายอะไรแบบนี้แกจะเตรียมเองหมดเลืย
อยากจะบอก อืม อ ม
พี่จะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ค่ะมาใช้ใช้ในการดูแลคนไข้ที่ที่ที่เราลงไปแล้ว
โอ้เลี้ยงแล้วน้ำตามันจะไหลออกมาเลยก็คือเอาสิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือ
อืม เออ
ค่ะ
มาบอกต่อให้กับผู้ป่วยคนไข้ที่เราดูแลอืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอีกอย่างหนึ่งเด็กเดียวอย่างอย่างที่พี่บอกว่าเนาะเนื่องจากดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลแล้วก็ไปดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงที่อยู่ตามบ้าน
จน ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นว่ามีภาพที่ว่าพี่ไปช่วยจัด
ดอกไม้หน้างาน
ดอกไม้ในงานเออ
ใช่ค่ะ
ศพ
อยากจะให้บอกจุดเริ่มต้นตรงนี้ว่าทำไมเราถึงถึง
อืม
เหลือกไปทำ
ใช่
อืมเอ่อ ปกติที่โรงพยาบาลนะคะพี่จะเวลามีงานอะไรพวกนี้พี่จะเป็นคนจัดดอกไม้อยู่แล้วค่ะ
อืม
อ่
อื
แล้วก็
า
ม
อ่าแล้วก็มันจะมีอยู่งานนึงเป็นคนที่แบบว่าเขาลำบากอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็พี่ก็ได้ไปจัดจัดแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเขาพ่อเหมือนกับก็บอกต่อกันนะคะว่าเออว่าพี่มีมีความสามารถอันนี้ถึงเขาก็เลยขอความช่วยเหลือมาบางบางงานนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่ได้ทุกงานนะคะแต่ว่าบางงานเขาก็
อืม ค่ะ
เอ่อขอความช่วยเหลือมาแล้วก็ เหมือนกับเวลาคนไข้มาโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะเห็นเราเหมือนกับญาติของเขาแล้วเขาก็เออเขาก็เลยว่า
ค่ะ
ให้เราช่วยตรงนี้อย่างหนึ่งก็คือเทพีทำอยู่ก็คือมันก็เราลงไปเยี่ยมคนไข้ที่ว่า ไปเยียวยาคนไข้ที่ว่าไอ้นั่นแบบว่าเกิดเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญหลายอย่างนะคะอย่างเช่น
อืมอืม
ล่าสุดนี้ที่รถ รถทัวร์พลิกที่นั่นจะมีคนเทพาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะอ่า อ่า
ค่ะ
เราก็ลงไปให้กำลังใจแล้วก็ไปเยียวยาตรงนั้นด้วยค่ะ
อื
อืมพอต้องบอกว่าการจัดดอกไม้หน้างานซอบเนี่ยก็คือไล่บาทนะถ้าเร่ง
ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถึงนะถ้าหากว่าจ้างจริงๆ
ใช่
อืม
แต่นี่ก็คือเราไปด้วยใจที่ว่าคิดว่าเออเปรียบเสมือนญาติอยากจะเป็นงานครั้งสุดท้ายของเขาเออ
อ่า
ช่วยแบ่งเบา
ใช่ค่ะ
ใช
ภาระค่าใช้จ่ายให้เขาได้อีกทางหนึ่ง
่
อืมมีอยู่งานหนึ่งนะคะที่พี่รู้สึกว่าเออเนี่ยลดค่าใช้จ่ายให้เขาเยอะก็คือเป็นเพื่อนของแฟนนะคะเสียชีวิตเป็นทหารนะคะ
ด้วย ค่ะ
ค่ะ
อ่า พี่ลงไปช่วยจัดดอกไม้นะฮะถึงก็พอดีว่าอ่ามีแม่ทัพอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะทำพวงหรีดอะไรพวกนี้เขาก็เลยให้เจ้าของงานนะเป็นคนรับผิดชอบ วันนั้นพี่ทำพวงหรีดได้สิบหกพวงนะคะ
สิบหกพวง
ใช่ค่ะพวงละพันนะคะ
อืม
ก็คืองานนั้นก็คือดอกไม้นาฮิปซอปก็คือใช้เงินตรงนี้เลยค่ะ
อื
อ๋อ
ไม่ต้องออกเงินตัวเองเลย
ม
อืมนี่มากๆ
ใช่ค่ะ
<laughs> ภูมิใจแทนเลยจนมาวันนี้ค่ะเราก็เลยได้รับรางวัลโดยเหมือนกันก็คือข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ใช่ค่ะ
ในส่วนนี้เนี่ยรู้สึกปันผือบางคะพี่ค่ะ
อืมพี่รู้สึกดีใจนะคะได้ได้รับรางวัลนี้แล้วก็เป็นเกียรติของของครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็ การที่ได้เป็นข้าราชการเนี่ยมันนับว่ายากนะคะที่จะเข้ามานะคะนับว่าเป็นความภาคภูมิใจทั้งตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ
อืม
อืม
ค่ะ
อืมเพราะว่าเป็นรางวัลระดับประเทศด้วยใช่ไหม
อยากจะ
ใช่ค่ะ
คะ
ใช่อยากจะให้ย้อนไปนิดนึงวินาทีที่เขาบอกว่าเนี่ยพี่อี
ใช่
จะได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นปีนี้นะตอนนั้นวินาทีเรารู้สึกพันพือบางคะ
ปันผือบางคะ
พี่พี่แบบตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมากเลยแล้วก็
อืม
รู้สึกว่าจะได้ไหมพี่เคยพี่เคยเข้าพี่เคยมาประกวดแล้วอีกรอบนึงรอบรอบแรกนะคะพี่ไม่ได้นะคะแล้วก็พอมารอบนี้พี่ก็ตื่นเต้นนะคะจะได้ไม่ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าแปดฐานนะคะที่เข้ามาแข่งกันก็
อืม อืม
พ่อ น้องเขาโทรมาบอกได้เนี่ยน้ำตาไม่ไหลเลยค่ะ
อื
<laughs> ดีใจค่ะ
ม
อื
อื
ม
มในส่วนของหลักเกณฑ์อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วเขามีการประกวดสมบันผือบางคะ
มีการคัดเลือกระดับของกระทรวงสาธารณสุขก่อนนะคะที่ที่สสจก่อนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นพอประกวดได้แล้วก็ อ่าก็มาต่อระดับประเทศเลยค่ะที่ที่จังหวัดเลยค่ะ
โอ
โอ้นี่ระดับป้ระเทศเลยนะถือว่าไม่ธรรมดาพี่อี้มองว่าอะไรเป็นตัวที่ทำให้เราชนะใจคณะกรรมการจนทำให้เราได้รับรางวัลคนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
คะ
พี่เป็นคนที่ทำงานจริงนะคะแล้วก็มีความจริงใจแล้วก็ มีแบบอย่างที่ดีก็คือผอ.นะคะ ผอ.นี่ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นระดับประเทศมาปีหกห้านะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีมากผอ.พี่เชิดเดชาแซ่หลีนะคะ
ค่ะ
ค่ะเป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ พี่ได้นำ หลักการของของฐานนะคะมามาใช้แล้วก็ ผอ.ของพี่นะคะก็คือเหมือนกับว่าแกสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะต้องลงไปดูแลคนไข้ที่บ้านด้วยนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบ่งกันตอนนี้ก็คือผอ.เหมือนกับว่า อยากจะให้เราวัน ลงไปเยี่ยมคนไข้ที่หมู่บ้านแต่ละบ้านก็คือแบ่งกลุ่มเป็นเจ้าหน้าที่ไปตามหมู่บ้านเลยค่ะตอนนี้ที่ทดลอง
อืม
ทำอยู่นะคะก็คือของตำบลเทพานะคะที่ทำ
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ก็คือ อยากจะผอ.อยากจะให้เห็นบริบทของคนคนขายอะค่ะว่าเขาอยู่กันพันปลืออยากให้เจ้าหน้าที่เราลงไปไปไปแล่ด้วยอะค่ะ
อื
อ
อืมื
มนี่อย่างที่บอกว่ามีท่านผอเป็น
ม
เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างในการ
ตัวอย่าง
ใช่
ทำงานเพื่อผอกำลังแลอยู่อยากจะบอกอะไรผอบ้างคะที่ทำให้เรานี่มีแนวทางในการทำงานจนมาสู่การได้รับรางวัลในครั้งนี้
อืม อืม อืมผอ.ของพี่นะครับ เอ่อท่านเป็นคนที่ชอบ ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะได้ ได้มีโอกาสนะคะได้
อืม
ได้ ได้นั่นตัวเองนะคะได้ ได้แสดงศักยภาพของตัวเองก็คือ ท่านก็เลยสนับสนุนทุกคนเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ทั้งผลักทั้งดันที่จะให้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 ได้มารางวัลนี้นะคะพี่รู้สึกก็คือพี่รักมากนะคะผอ.พี่
ค่ะ
อืม
การันตีได้จากจับตาที่
นี่ก็รู้สึก
น้ำตาที่
ใช
เออหล่อนอยู่
จะไหล
่
ในเบ้าตาของพี่อีตอนนี้
ถูกต้องค่ะ
คือด้วยความที่ตื้นตันใจแล้วก็ไม่รู้ว่าอยากจะขอบคุณพันผือ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์
ที่จะทำให้ให้พี่อีมาเป็นพี่อีจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้เป็น
อืมใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ข้าราชการที่ทำเพื่อพี่น้องประชาชนทำเพื่อคนไข้แล้วก็ทำเพื่อคนในชุมชนเพื่อมองว่าให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็ได้รับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
การช่วยเหลืออย่างถูกต้องแล้วก็ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะพี่อยากจะบอกด้วยอยากจะฝากข้อคิดให้
อืม
อืม
ข้าราชการรุ่นหลังๆพันผือบางคะ
อ่า พี่นะคะนะ เอ่อพี่อยากจะฝากข้อคิดให้กับน้องๆนะคะก็คือ ให้น้องๆอ่ะรักในงานที่ทำนะคะแล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็ มีความรับผิดชอบแล้วก็มีจิตอาสาแล้วก็ซื่อสัตย์นะคะแล้วก็ มีคุณธรรมนะคะแล้วก็มีจริยธรรมด้วยนะคะก็คือให้
อืม
อยากเหมือนกับของสาธารณสุขเนี่ยของโรงพยาบาลเนี่ยอยากให้น้อง อย่างหนึ่งนะคะที่พี่อยากจะบอกว่าให้น้องดูแลคนไข้ให้เหมือนกับญาติเราเลยทุกอย่างมันจะตามมาหมดเลยค่ะที่นี้ถ้าเราดูแลเขาเหมือนญาติเนี่ยทุกอย่างได้ตั้งใจคนไข้ได้แต่ แบบว่า คนไข้ก็รู้สึกดีกับเราด้วยค่ะพอเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยมันสามารถจะจะ แบบ จะเคลียร์ได้ง่ายอะค่ะถ้าเราทำด้วยใจอะค่ะ
ค่ะอืมอีกสักคิดหนึ่งอยากจะให้พี่อีทได้ให้ข้อคิดถึงข้าราชการคนรุ่นใหม่แน่นอนว่าบางคนเนี่ยอาจจะย่อท้อมั่งถ้าหากว่ามีอุปสรรคหรือว่าความกดดันอะไรเข้ามาสักคิดหนึ่งเผื่อจะได้ให้แบบเหมือน
ค่ะ ใช่
จะได้มีกำลังใจ
เป็น ใช่เหมือนพี่อีทตอนนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าอืม พี่เอ็นก็อยากให้น้องอะค่ะให้เหมือนที่พี่บอกอะค่ะว่าให้รักในงานที่ทำนะคะแล้วก็อ่าให้ให้ทำงานด้วยความจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์แล้วก็เอ่อมีคุณธรรมในใจอะค่ะก็คือไม่แบ่งชนชั้นวรรณะที่จะให้บริการอันนี้ค่ะ
อื
อื
ค่ะ
ม
ม
ทีนี้สุดท้ายเป้าหมายของการทำงานของเราหลังจากนี้ระวังเป้าหมายต่อการทำงานโดยพันผือบางคะ
อืม เป้าหมายของการทำงานใช่ไหมคะก็ ทำงานในหน้าที่ที่รับผิดชอบนะคะให้ดีที่สุดแล้วก็พัฒนางานของเราอะค่ะ
อืม
ให้ให้ดียิ่งๆขึ้นไปอะค่ะ
อืมแล้วก็รวมถึงการลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ
อืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต่อไปก็คือทุกคนก็ต้องได้ลงอยู่แล้วค่ะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเทพานะคะ
คนป่วยเหมือนเดิม
อื
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มอย่างที่พี่อีทพยายามบอกมาตลอดว่าที่ทำทุกวันนี้คือไม่ได้หวังอะไรเลย
อืม
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยหวังแค่ว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ได้รับในสิ่งที่ควรจะได้รับอย่างถูกต้องแล้วก็
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืม
เปรียบเสมือนว่าทุกคนเป็นคนในครอบครัวดูแลเหมือนกันดูแล
ครอบครัว
ใช่ค่ะ
ญาติมิตรนะคะ
ถูกต้องอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าเราทำก็คือทำด้วยใจไปแต่ซึ่ง
อืม
อืม
สุดท้ายผลตอบแทนนะมันตอบแทนมันมากกว่านั้นอื
ได้มากว่าใช่ใช่ค่ะ
ม
อยากจะบอกอะไรพี่น้องประชาชนที่รวมกันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราเนี่ยได้ทำงานอย่างประสบความสำเร็จบ้างคะ
ค่ะ อ่า คนเทพานะคะเป็นเป็นคนขายที่น่ารักนะคะก็คืออ่าชอบเขาจะ แบบให้เกียรติกับเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาจะเรียกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าหมอหมดเลยค่ะแล้ว
อืม
อืม
ก็เหมือนกับว่าเวลาพี่ไปตลาดอะไรพวกเนี้ยค่ะบางที่การที่เราได้คุยกับเขาดีๆแล้วก็ดูแลเขาดีเนี่ยค่ะ เชื่อไหมว่าสิ่งที่ตอบแทนมาคือบางที่ได้ไปตลาดได้ปลาฟรีมาอะไรเนี้ยค่ะ
อืม
อืมเราเขาขายอะไรเขาก็อยากให้เราได้นั้นจริงๆแล้วเราสิ่งนั้นเราไม่ใช่อยากได้นะคะบางทีเขาก็ลำบากได้บางที่จะได้มากค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาอยากจะให้อันเราก็ต้องรับค่ะ
อืม อืมก็คือถือว่าเป็นน้ำใจเดียวก็อยากจะให้ตอบแทนเราเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ในเมื่อเราให้ความรักเขาไปแล้วเขาก็จะให้ความรักของเรา
ใช่ค่ะค่ะ
รับกลับมานั่นเองก็เลยทำให้การ
ค่ะ
อืม
ทำงานเนี่ยเป็นไปอย่างมีความสุขจะได้มีความสุขในการทำงานของทุกๆวันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะนี่เมื่อยังครูแหม่มนะบอกว่าข้าราชการก็คือคนที่ทำหน้าที่ดูแลประชาชนปัจจุบันเนี่ยไล่ท่านไม่ได้ทำหน้าที่ขอยกย่องข้าราชการที่ทำหน้าที่แก่ประชาชนขอปรบมือค่ะ
นี
เราก็เลย่ขอปรบมือให้กับพี่อีด้วยเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลของข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระดับประเทศในหนนี้ด้วยนะคะเราก็
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จะได้เป็นตัวอย่างให้กับข้าราชการคนอื่นๆต่อการทำงาน
อืม
ด้วยจิตด้วยความเสียสละแล้วก็เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อีมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ขอบพระ
ขอบพระคุณค่
ะ
คุณค่ะ
ะ